พาส่องแบรนด์เนมราคาดีในงานมหกรรมสินค้าหลุดจำนำกับ Easy Money Mega Sale สองพันยี่สิบห้า ค่ะ มหกรรมสินค้าหลุดจำนำคุ้มค่าเกินราคา ที่นี่เนี่ยเขารวมสินค้าหลุดจำนำมากกว่า ห้าพัน รายการเลยนะทุกคนเนี่ยเขาจัดมาให้ช็อปกันแบบจุกๆเลยไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าแบรนด์เนม เครื่องประดับเพชรพลอย วัตถุมงคลสินค้าไอทีทุกชิ้นเนี่ยการันตีของแท้ในราคาเกินคุ้มเลยค่ะ และข้อดีของการมาซื้อสินค้าที่นี่ก็คือทุกชิ้นเนี่ยมีใบรับจำนำคืนด้วยนะ ก็คือสินค้าที่ซื้อไปเนี่ยสามารถหมุนเวียนเป็นเงินทุนได้ ซื้อไปก็มั่นใจจะขายคืนก็สบายค่ะ และความพิเศษก็คือสินค้าหนึ่งแบบเนี่ยมีแค่ หนึ่ง ชิ้นเท่านั้นนะใครไวก่อนก็ได้ไปก่อนเลย แถมมีโปรในงานลดแบบจุกๆตามนี้ไปเลยค่ะ และก็ยังมีกิจกรรมสนุกๆภายในงานนะ ไม่ว่าจะเป็นนาทีทองลดราคาสินค้าถูกกว่าครึ่งหนึ่งเลยทุกคน แล้วก็มีการเล่นเกมรับตรุษจีนด้วยนะคะ ซึ่งดิฉันก็ไปร่วมเล่นมา แล้วก็ได้ของรางวัลมาด้วยนะ ดีใจสุดๆเลย แล้วก็จะมีศิลปินนะคะ มาสร้างความบันเทิงในงานด้วย มาที่นี่เนี่ยถือเป็น smart choice นะคะ ได้ทั้งลุค luxu แล้วก็ยังช่วยสิ่งแวดล้อมจากการลดขยะแฟชั่นอีกด้วยนะ รีบมากันที่ศูนย์การค้า FuturePark รังสิตชั้น G โซนลานน้ำพุตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มกราคม ถึงวันที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะคะ เวลา สิบเอ็ด นาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาค่ะ และการช็อปอีกหนึ่งช่องทางนะคะ ก็คือสามารถช็อปทางออนไลน์ได้ใน Easy Outlet บนแอป Easy Smart ได้ด้วยนะคะ มีของให้เลือกเพียบเลยทุกคน รีบไปช็อปกันเลยค่ะ